สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผุสดี รอบรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนีย์ อุดรค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอคำศัพท์งบการเงินของบริษัท อินเตอร์ฟาร์มา จำกัด มหาชนค่ะ งบกระแสเงินสดนะคะ Depreciation and Amortization
ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่าย
Provision of Goods Return
ประมาณการรับคืนสินค้า
Share of Loss from Investment in Joint Venture
ส่วนแบ่งขาดทุนจากเงินลงทุนในการร่วมค้า
Trade and Other Receivable
ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่น
Advance Payment for Purchase of Goods
เงินจ่ายล่วงหน้าเพื่อซื้อสินค้า
Cash Received from Tax Refund
เงินสดรับจากการขอคืนภาษี
งบฐานะการเงินนะคะ Cash and Cash Equivalent
เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด
Inventory
สินค้าคงเหลือ
Short Term Loan to Subsidiaries
เงินให้กู้ยืมระยะสั้นแก่บริษัทย่อย
Restricted Bank Deposit
เงินฝากธนาคารที่มีภาระค้ำประกัน
Goodwill
ค่าความนิยม
Intangible Asset
สินทรัพย์ไม่มีตัวตน ต่อไปเป็นงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะ Statements of Comprehensive Income
งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ
Cost of Sale and Service
ต้นทุนขายและบริการ
Total Expenses
รวมค่าใช้จ่าย
Operating Profits
กำไรจากการดำเนินงาน
Finance Cost
ต้นทุนทางการเงิน
Income Tax Expenses
ค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้
และสุดท้ายนะคะ งบการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ Consolidated Financial Statements
งบการเงินรวม
Share Premium
ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ
Profit Loss for the Period
กำไรขาดทุนสำหรับงวด
Dividend Paid
เงินปันผลจ่าย
Separate Financial Statements
งบการเงินเฉพาะกิจการ
Total Shareholders Equity
รวมส่วนของผู้ถือหุ้น
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอขอบคุณค่ะ